สวัสดียามสวัสดีพี่น้อง อ่ะ มันในคลิปสั้นๆครับ <laughs> นี่ครับ แต่ก่อนมันเต็มนี่เลย นะ เขาเขาสมดินเขาสมถี่กันเลยที่ซ้ำนี่นะครับ บังลั้นครับพี่น้อง ใส่บังลั้นไว้ สามอัน ไป ไปอย่างมันเลย ว่านกับเมื่อคืนกับฝนตกเมื่อคืนครับ บังลั่นติดงานบ่ แม่นจมหรอบ่ นั่นน้ำขึ้น เอ้า บังลั่นพริกพี่น้อง บังลั่นพริกบังลั่นพริก อืม โอ้ย เห็นไหมพี่น้อง อืม แต้มหนึ่งครับ เหลืองๆพี่น้อง นี่ อ่ะมันมันกันพี่น้อง อ่ะ ไม้ที่สองอู้อยู่หัวมุมพี่น้อง ยางไปจมดินเลย <laughs> โอ้ยนั่นบางร้านผมจมมาแล้ววะ <laughs> โอ้ย ฝนตกกับเมื่อคืนเลยเห็นบอกจมอยู่ดีหายเลย โอ้ย พี่น้อง เมื่อหลอด ตัวนี้บ่เข้าพี่น้อง อืม บ่เข้าบ่หกเนาะบ่เข้า หายังมาปกมาปิดไว้บ่เข้า เนี่ยบอกไอ้ครับถูกใส่สองตัว บ่หลายดอก ฮะ มันเพื่อนมาใส่เบ็ดคือว่ามาเก็บเบ็ดเนาะพี่น้อง เนี่ย มันใส่เบ็ดไว้สองสัน ไปเลยตัวหนึ่งพุ่นครับ อีกอันอยู่ป่านี่นะครับแต่ก่อนมันเป็นถี่ด้วยกันมาเลยเพิ่นมาถมถี่เลย ครับต่อไปเพิ่นสั่งยังเขาก็มาใส่บ่ได้แล้วพี่น้อง ครับ โอ้ เงียบครับ ปากกระบอกคือเก่า บ่มีโตอยู่แถวนี้ นะพี่น้องสามหลังบ่ได้หลายหรอก นะ ได้พอได้กินจักตัวสองตัวนั่นแหละ นี่ อ่ะเดี๋ยวเปิดเบิ่งตัวนึง ให้เบิ่งไงบ่ โอ้ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ฮะพอได้พัดกินมื้อนี้ ฮะตัวเดียว ครับโอเคครับที่เขามารับชมนะครับพี่น้องนะช่องบ้านหรือโซนที่เดินพรมื้อนี้กันมา กูบางด้านนะครับ สามารถ ได้แต้มนึงก็โอเคนะครับฮะพอได้กินครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวต่อไปก็มาใส่บ่ได้ละมันสมที่ละ นะครับ